เราติดตามได้เลยครับทางช่อง YouTube ที่ชื่อว่า Netflix Film Club นั่นเองครับ หนังตะลุง Hot News คนที่กำลังเรียนอยู่ทางด้านของภาพยนตร์ด้านฟิล์มหรือว่าด้านของการทำโฆษณาอยู่แน่ๆเลยนะฮะเพราะเป็นข่าวของ Zack Snyder นั่นเองครับ Zack Snyder เนี่ยมีช่องลง YouTube นะฮะ Zack Snyder ทำคอร์สสอนการทำหนังลงบน YouTube นั่นเองครับผม Zack Snyder นะฮะสำหรับช่วงนี้เนี่ยชื่อของ Zack Snyder นะฮะได้ยินกันมาบ่อยมากเลยไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ช่วง Justice League ที่เป็นเวอร์ชัน Snyder Cut นะฮะแล้วก็ภาพยนตร์เรื่องล่าสุดของ Zack Snyder เลยก็คือ Army of the Dead ที่ลงทาง Netflix นั่นแหละฮะทีมที่เรียกว่าทีมเดนตายเข้าไปเพื่อที่จะเอาเงินออกมาฝ่าดงซอมบี้เข้าไปในหนังที่เรียกว่ามีอะไรหลายๆอย่างที่เป็นตัวของตัวเองสูงมากเลยนะฮะแต่ว่าสำหรับหลายๆคนคงจะรู้สึกว่ามันเอามาใช้ได้ไม่สมควรเท่าไหร่นะฮะยังไงผมก็รีวิวเอาไว้ให้แล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็ลงทาง YouTube ไปให้เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผม ก่อนอื่นเลยนะฮะมาทำความรู้จัก Zack Snyder ก่อนตอนนี้ฮะ Zack Snyder เนี่ยได้เปิดเป็นคลิปที่ชื่อว่า Snyder School นะฮะลงบนทางแพลตฟอร์มของ YouTube นั่นเองฮะ YouTube ในชื่อช่องที่ชื่อว่า Netflix Film Club นะฮะโดยที่ซีรีส์ชุดนี้นะฮะมี Zack Snyder มาเป็นคนที่ทำหน้าที่ให้ความรู้เกี่ยวกับขั้นตอนการทำภาพยนตร์ฮะการทำภาพยนตร์เนี่ยจะมีขั้นตอนอะไรยังไงบ้างเรียกง่ายๆเลยครับขั้นตอนการทำภาพยนตร์เนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด3ขั้นตอนด้วยกันหลักๆเลยนะขั้นแรกเลยคือช่วงของ Pre-production ครับ Pre-production เนี่ยคือช่วงของการก่อนการผลิตการ Pre-production เนี่ยมีอะไรบ้างก็คือการทำตั้งแต่เขียนบทฮะเขียนบททำ Storyboard ออกแบบการเคลื่อนไหวนะฮะการสร้างโทนในโลกของภาพยนตร์นะฮะแล้วก็มีการทำ breakdown การวางแผนทั้งหมดนั่นแหละอันนี้คือขั้นตอนของ Pre-production นั่นเองจากนั้นก็จะเข้าสู่ขั้นตอนของการ Production ครับ การ Production เนี่ยขั้นตอนการ Production เรียกง่ายๆเลยก็คือขั้นตอนการถ่ายทำครับการถ่ายทำก็จะลงหมดเลยครับตั้งแต่ที่เราวางแผนเอาไว้ ในขั้น Pre-production เนี่ยเอามาลงกับการถ่ายทำครับมีการกำหนดระยะเวลาการถ่ายทำให้มันแน่นอนครับเพื่อที่จะสามารถจำกัดงบประมาณของการถ่ายทำได้นั่นเองแล้วก็เข้าสู่ขั้นตอนสุดท้ายนั่นคือขั้นตอนหลังการผลิตครับหรือ post production นั่นเองฮะคือขั้นตอนที่เรียกง่ายๆรวมๆเลยคือขั้นตอนการตัดต่อนั่นเองครับเอาทุกอย่างมารวมกันตั้งแต่ pre production แล้วก็มาที่ post production ครับรวมกันครับตัดต่อภาพยนตร์นะฮะทำเสียงทำ sound ทำ CG ทุกๆอย่างครับให้มันลงอยู่เสร็จออกมาเป็นภาพยนตร์หนึ่งเรื่องนั่นเองครับผมขั้นตอนการทำภาพยนตร์เนี่ยจะมีหลักๆอยู่ 3 ขั้นตอนนะฮะโดยทางซีรีส์ที่ Zack Snyder ได้ทำลงทาง YouTube เนี่ยจะมีทั้งหมด 4 ตอนนะฮะได้ปล่อยตอนแรกออกมาก่อนนะฮะแล้วก็ในตอนที่2เนี่ยจะปล่อยออกมาวันที่ 27 พฤษภาคมนี้วันพรุ่งนี้นี่เองนะฮะแล้วก็ตอนที่ 3 จะปล่อยวันที่ 1 มิถุนายนตอนที่ 4 จะปล่อยวันที่ 7 มิถุนายนนั่นเองครับผม 4 ตอนนะฮะเป็น 4 ตอนที่ทาง Zack Snyder เนี่ยทำลงทางช่อง YouTube ที่ชื่อว่า Netflix Film Club นั่นเอง โดยทางซีรีส์ส่วนหนึ่งนะฮะเป็นหนึ่งในของซีรีส์ชุด How to Make Movie นะฮะที่ทาง Netflix เนี่ยต้องการทำออกมา และจะมีนักสร้างภาพยนตร์นะฮะหรือผู้กำกับที่มากหน้าหลายตาแล้วก็มากฝีมือมากๆเลยนะฮะมาร่วมที่จะให้ความรู้มาสอนในการทำภาพยนตร์ โดยการตะลุยไปตามกองถ่ายที่ถ่ายภาพยนตร์เรื่องนั้นๆ นั่นแหละนะฮะว่าในกองถ่ายแต่ละกองเนี่ยมีอะไรมีความเคลื่อนไหวเป็นยังไงบ้างนะครับผมโดยที่ตอนนี้ยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่าใครนะฮะจะมาเป็นผู้สอนต่อจาก Zack Snyder นั่นเองสำหรับใครที่เป็นแฟนๆภาพยนตร์ อยากจะรู้เรื่องของขั้นตอนการทำภาพยนตร์นะฮะก็ลองติดตามได้เลยครับทางช่อง YouTube ที่ชื่อว่า Netflix Film Club นั่นเองครับผมในซีรีส์ชุดนี้ก็จะใช้ชื่อว่า Snyder School นั่นเองครับเรียกว่าน่าสนใจมากๆเลยสำหรับนักศึกษาหรือว่าผู้ที่ต้องการหาความรู้เพิ่มเติมในการที่เราจะเข้าถึงศาสตร์แห่งการทำภาพยนตร์มากขึ้นมากขึ้นนั่นเองว่าในแต่ละวันในแต่ละขั้นตอนของภาพยนตร์หนึ่งเรื่องเนี่ยมันมีขั้นตอนอะไรมากมายขนาดไหนนะฮะถ้าใครที่ดูตรงนี้แล้วเนี่ยเราจะรู้เลยว่าเราอยากจะสนับสนุนพวกภาพยนตร์ที่มันถูกลิขสิทธิ์แน่ๆเลยนะฮะเพราะว่าในหนึ่งภาพยนตร์หนึ่งเรื่องที่ทำออกมาเนี่ยมีขั้นตอนที่เยอะมากและก็ใช้บุคลากรในการถ่ายทำที่เยอะมากเลยครับอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง IlexanderChannel